สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับมาจากคำถามของเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง ที่สอบถามเข้ามาว่า Safety Breaker ตัดไฟรั่วนะครับถ้าหากต่อสายลายเพียงเส้นเดียวให้กับเบรกเกอร์ในตำแหน่งขั้ว L แต่ไม่ได้ต่อสาย neutral ให้กับเบรกเกอร์หากเกิดกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว Safety Breaker ตัดไฟรั่วที่ต่อสายแบบนี้ จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ และคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบกันครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท prowork รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ จากคำถามนะครับ Safety Breaker ตัดไฟรั่วตัวนี้จะไม่ได้ต่อสาย Neutral ให้กับเบรกเกอร์นะครับ เมื่อ on Breaker นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหลอดไฟก็จะสว่าง ดูใช้งานปกติใช่ไหมครับ และเบรกเกอร์นะครับก็ไม่ได้ตัดวงจร ซึ่งเบื้องต้นนะครับเราทราบได้ทันทีว่า Safety Breaker ตัวนี้ใช้หลักการทำงานแบบ Voltage Dependent หรือเรียกสั้นๆว่า VD ครับ ซึ่งทิศทางการไหลของกระแสนะครับก็จะไหลผ่านสายลายผ่านมายังโหลด และครบวงจรกลับทางสาย neutral หลอดไฟจึงสว่างครับ และถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ต่อลงดินไว้นะครับเปรียบเสมือนมือของคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้น แล้วเกิดไปสัมผัสกับตัวนำของสายลายโดยไม่ตั้งใจ เราจะมาทดสอบดูครับว่า Safety Breaker ตัดไฟรั่วที่ไม่ได้ต่อสาย Neutral ให้กับเบรกเกอร์จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองเพื่อนๆก็จะเห็นว่า Safety Breaker ตัดไฟรั่วตัวนี้ก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับ และที่ไส้กรอกนะครับก็เกิดรอยไหม้อย่างชัดเจนครับ ซึ่งสาเหตุที่เบรกเกอร์ไม่ตัดวงจรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสาย neutral ให้กับเบรกเกอร์ทำให้เบรกเกอร์นั้นไม่สามารถตรวจจับกระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกันระหว่างสายไลน์และสาย neutral ได้ครับ ดังนั้นการไม่ต่อสาย neutral ให้กับเบรกเกอร์นะครับ จึงทำให้ฟังก์ชันตัดไฟรั่วนั้นไม่ทำงาน ซึ่งไม่แนะนำให้เพื่อนๆต่อสายแบบตัวอย่างการทดสอบนี้ครับ แต่ถ้าเราต่อสาย neutral ให้กับเบรกเกอร์นะครับ และต่อสายถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนด เพื่อนๆก็จะเห็นว่าหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ safety breaker ตัวนี้ก็ยังทำงานได้ปกติ และสามารถตัดวงจรได้เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท prowork รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง prowork เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ครู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.